ถึงเวลาแล้วที่จะลุยศึกสุดท้าย เพื่อหายอดทีมในศึกแชมป์ชนแชมป์ เตรียมพบกับการดวลแข่งของนักเตะรุ่น 9 ปีและ 10 ปี ที่คัดเอาหัวกะทิจาก 2 สนาม ราชบุรีและอยุธยา สนามละ 6 ทีม รวม 12 ทีมของแต่ละรุ่น มาลุยกับ 4 ทีมเชิญ เป็นรุ่นละ 16 ทีม ในมหกรรมการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนสร้างเศรษฐกิจชาติ SAT Football Thailand Championship 2025 ในรอบแชมป์ชนแชมป์ ทีมไหนจะได้เป็นยอดทีมรุ่น 9 ปีและ 10 ปี รับถ้วยจากดร.ก้องศักดิ์ยอดมณี ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย ห้ามพลาด 19-20 เมษายนนี้ ที่สนามกีฬาสมโภช 700 ปีจังหวัดเชียงใหม่ นอกจากนั้นวันที่ 17-18 เมษายนนี้ ยังมีการอบรมโค้ชเพื่อนำไปเปิดคลินิกฟุตบอลให้กับเด็กๆ 200 คนอีกด้วย ติดตามข่าวสารและรับชมการถ่ายทอดสดได้ที่ Facebook Football 108 และ YouTube Sport 108 ที่นี่ที่เดียว